สวัสดีครับ ผม Kbank proshop วันนี้ก็อยู่กับ Mitsubishi Pajero สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ วิทยุ ที ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีกล้องรอบคัน ลูกค้าได้นำรถมาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นขนาด เก้า นิ้วจากทางเรานะครับ ตัวนี้เป็น Ram สี่ Rom 64 ใส่ซิมได้นะครับ รองรับ CarPlay นะฮะ ระบบทุกอย่างนะครับ จากมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้งานได้ปกติ ติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะไปดูในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ นี่นะครับ เรียกดูมุมเหมือนกับที่มาจากโรงงานและปกตินะครับ ไปดูไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของกล้องนะฮะ นี่ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของ การทัชสกรีนหน้าจอนะครับ นี่นะครับลื่นไหลมากนะครับ ไปที่ YouTube นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เรียกว่ากดปุ๊บมาปั๊บนะครับ นี่นะครับ เลื่อนดูนะฮะ แล้วก็รองรับการแบ่งหน้าจอนะครับ สองหน้าจอนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Google Map นะครับ ก็รองรับในส่วนของฟังก์ชันคำสั่งเสียงนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะยกเลิกเส้นทางที่นำหน้าไปก่อนนี้นะครับ ยกเลิกไป เราจะใช้คำสั่งเสียงให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะครับ
ตลาดมีน
โอเคนะฮะ นี่ครับ ใช้งานง่ายนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยหทัยราษฎร์สามสิบสามแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยหทัยราษฎร์สามสิบสาม
หรือว่าโทรมาปรึกษาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ